สวัสดีครับผมเป็นพี่น้องทั้งช่องแอ๊ดดี้ผีเจาะปากครับข้าพเจ้าผีเจาะปากครับคลิปนี้ครับพี่น้อง บรรยากาศหลังเตยล่ามาแล้วนะครับ จากที่บ้านเขากับเก็บสิ่งเก็บของ นะครับเดินทางเข้าสำนักงานนะครับบ้านกับไปพักแรมวันที่ยี่สิบเอ็ดเขาทำการแสดงอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามนะครับอยู่อำเภอ พยัคฆภูมิพิสัยนะครับพี่น้อง เก็บสิ่งเก็บของ ไปที่ มันไหวกำลังทำงานครับพี่น้อง เนี่ย ถ้ากันไม่ยืนถ่ายอย่างนี้ แม่ริ่งหน่อย โอ้ย ได้ยักบาทล่ะ
จังไดจังเป็นจังซั่นแหม
เอา ยังนำยังนำมาถ่ายอีกอยู่
เป็นนี่ เป็นนี่คนจังไดจังหน้าตาลอยจังซั่นแหม ว่าเป็นนี่คนเราไว้นอนบ่หลับลมแหม
ผีข่อยจะว่าให้ฟัง ข่อยเว่ากับเราว่าเป็นหนี่อยู่ใส่ใส่อยู่หัน
กูแตะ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 
เอว
กูจะแตะบ่
นั่น
เออมาใหญ่เนี่ย เอาแต่เอา
โอ้ นั่น
เอา
เออ
พอใจไป
พอใจแล้ววันเนี่ย
จะเลี้ยงมาให้เจ้าเขา
เออเป็นนี่คนแล้วกูนอนบ่หลับเลยตัว
แล้วเอามาใส่ดีกูแล้วนี่
ได้เงินอีกวันเนี่ย
เอา คือว่ายังอยู่หกร้อยหรือพีคือวางฉัน
เอา ยังอยู่หกร้อยเอาห้าร้อยเนี่ยเอาเนี่ย
นั่นนั่งท่านแล้ว
จังซั่นแล้ว เออกูยืมน้ำเขามานะวันเนี่ยตั้งเอาเท้าเนี่ยโอ้ยคนหลายๆมาซ่อมหนีกูอีกแล้วใช่ไหมกูเป็นหนีคนหลาย
ไม่ เป็นคนหูจักใส่ได้ไหม
เอา กูยืมมึงอยู่ใส่
ยืมอยู่ใส่กระซังกูจะเอาอยู่นี่ปะเถอะ
กูหูจักบ้านมึงอยู่แล้ว
<laughs> กระบาดนั้นหกเซน
เอาพี่มึงชื่อบ้านออกชื่อแท้
เอาสิยานเฮียงภาษาซื้อบ้านเลยซื้อ
หาเจ้านี่ขอยน้ำไปถามหมอฮอดบ้านจะบ้างไหน
โอ้ยปริยานครับไปน้ำมารถเออไม่ได้ขี่ม้าโบ้แล้วกูให้
น้ำทุกกะละมังไม่ใหญ่มึงขั้นปลาแดกบวงนี่
มารับเบี้ยยังชีพติทุ่มนี่
ว่าท่านได้อายุหกสิบคือเธอจ้ะ
เอ้ย เอ้ย
ทั้งเฒ่าทั้งบ่สดใสทั้งเฒ่าทั้งเขียวหมาก
เขาสดใสมาแล้วเขาก็คือยิ้มแย้มแจ่มใสดีอยู่
บ่บ่สดใสจ้ะเพราะว่า
อืม โอ้ผู้คนสดใสไง เอาเตะ เอาอยู่บ่ลำอยู่บ้านเจ้าของกันไร เอาอยู่บ่อยู่บ้านลำอยู่บ้านเจ้าของ ฮะ หมอคือได้ตี
เก็บพวกน้ำตาลข้างใส่นะเว้ยเนาะ ได้ได้
มีวิตามินเลย
ภาพเล็กเลยสังกะสีเนี่ย
ไอ้เจ้าหอดง่ายไป
ไกลแล้วไกลแล้ว ด้านเล็กถึงด้านนี้ นี่น้อยมันก็ได้หลายบาทเลยว่ะ
มีอ่ะ
เจ้านกกระแบดเด้าผู้ให้ใจเกียรติ
นี่แน่ยังมาไทย
เอาท้ายมันสิเป็นหยังกูปวดอ่ะ คันเพียงแล้วก็แล่นรีดใช่ไหมคันญาติไร
เด้ ประตูไม่เลยสักทีเด้
ตายรถไปฟ้องน้ำสารแค่ฟ้องพุ่น
นี่เนี่ยบอกไม่สามฟองน้ำตาลแค่ฟองบอกบอกน้ำตาล ยังเนี่ย ว่างบ่
เอาเพิ่นคือว่าเพิ่นบอกศิลปินมารับเงินอัน
ผู้ใดค่าจะรับจ้า
นี่
ผู้ใดรับก็ได้รับจ้า
อันนี้ก็
นั่งรับในอยู่
นางรับอยู่ไส
นี่เด้นั่งรับอยู่โต๊ะ
เออ
ใช้โตะ
เก้าอี้เออนั่งรับอยู่เก้าอี้
ขาดเนาะ เมาขนาดที่อะไรไปเก็บ
โอ้
รับตั้งก่อน เพิ่นอยากมารับตังค์ อย่าอะไรอีสุบ
ครับ
นั่นน่ะเฟซบุ๊ก
บ่ใส่คลิปซื่อๆ
เอาแค่นี้นะ
นั่นส่งได้กับว่าใจ
นี่นะครับที่บ้านเขากำลัง เก็บสิ่งเก็บของเก็บของขึ้นหลังคาเก็บยาขึ้นรถ ไอ้เฮ็ดหน้ารออะไรนะ อยู่ดีๆเนี่ย นี่ใส่ขึ้นอยากรอคนข้างไร นี่มันเป็นยังไงมันบ่ได้รอคนมันสิกินเขาบ่แซ่บติ กันบ่ได้ว่าให้คน เอ้ยไม่ไม่ไม่เพิ่นวางแผนเพิ่นสิมาดึงผ้าสลงเฮาอ่ะ เออคือเป็นจังซั่นเอามา
เป็นมากเลย
มาแม่ ก็ได้บ่เกิง
เนี่ย นั่นนี่เบอร์นี่
ได้ผู้ใดจักบาท
ก็บอก ไปจ้าก็
อืม เอ้ยกูมัดแน่นก็ว่าดึงกูบ่ลงดอก แน่แน่แน่เอาคือเป็นจังซั่น เอ้ย
ดึงมาลงซื้อขึ้นเลยนะ
เบิ่งครับพี่น้องเบิ่งนางเอกซุมนี้เขาสิพากันนั่นมาดึงผ้าสลงผมครับ ยังยังมา ยังมาอยากอ่านกินเฮาคักปานนั้น บ่ต้องทำท่ายางมาถามเขาดอก ทุกเที่ยมึงบ่ถามจักเที่ย แน่ อือแน่แน่เอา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 ช่วยด้วยช่วยด้วยอ้า เอาเอาเอา
มีสอดข้างในอีกดิ
ซุมนี้แม่วิ
บ่หูจะใส่กางเกงซับในบ่
บ่สเตย์มายืมเนี่ย
บ่ เราทำแต่ว่าอีกหลายอยู่
ยังแม่
ก่อนไหม
โอ้
คันแม่นพื้นคันแม่นพื้นของบักโซ่
มันเป็นยังไงมันขึ้นติเฮ้ยอะไรคือมาฮือผ้าเฮา
คันแม่นพื้นของบักโซ่มันขาดแล้วเด้อผ้าสบงพื้นนั่น
เอามันบ่ขาดหรอกนี่มันหนาดี เบิ่งครับพี่น้องครับนี่แหละครับ ธาตุแท้ของนางเอกครับพี่น้องครับ เออมันสิชอบมาดึงผ้าสลงของตลกครับพี่น้อง อืมมึงอยากเบิ่งของดีติ
มือเหม็นๆยังวะ
อย่ามาทำทายอยู่นี่ ตอนนี้เฮากับพากันมายืนรอรับเบี้ยยังชีพครับ เทิงจอยเทิงบ่สดใสเทิงบ่อ้วนบ่พี่เทิงกินข้าวบ่แซ่บ
เอาไปปูหา
เฮ้ย
เอาเงิน
หูจักไปกินข้าวมันแซ่บๆแม่หูจักเอาปุ๋ยใส่เกิบแน่ หูจักเอาปุ๋ยใส่เกิบให้มันสูงให้มันนั่นแน่ แล้วเบิ่งจอยเอ้ยเหลียงไอ้แม่ยังผีตองเหลียงนี่
นางเอกร่างออกเป็นผู้สิ
อันนี้ว่าเป็นนานจริงหรืออันนี้จริง
นี่แหละนาหนังนาแท้แท้มันเป็นสิละ เบิ่งเอาโลด ปากซีดๆจังซี่ล่ะคือคนป่วยปีนี่
มาบางคักเนี่ย
<laughs>
คันได้ว่าให้คนสิว่าคักเนาะ
ห่วยให้เสริมได้ตามจนว่าเลียดย่อยพอแล้ว
อีมื้อนี้แม่คือเจียบยังสา
ฮะ
แม่คือเจียบยังสา ไปอย่าง
เอาแล้วนับอยู่แล้วนับงานอยู่
โอ้จะถามไปหอดจะถามแค่เดียว ไปคนเดียวด้วย
หางนางเอกให้เลยแม่ครับตกสาก
ไปหอดมองอะไรได้ตอน
หักหักหักเตี้ยเลยมันขึ้นขึ้นซ่า
ไม่รู้เขาก็ไม่ได้แดงนะ มันต้อง โอเค น้องมัน มันต้องแบบในลูกคอในลูกเลือด
เสียงหนีสีเด็ก แล้วมันขึ้นผู้ใดออกก่อน ให้ถึงให้เสียงลงขึ้นผู้เดียวผู้ใดผู้ได้ไอ้ตีแน่นอน เฮ้ยบ่แม่นแค่ดีชาติ
หยัง
เอ็ดดี้กับเซ็กกี้เอาไว้ก่อนเด้อ
ไม่ใช่บางชั้น ครับไปใช้เลยนี่
คือรถยาก
เอ็ดดี้เซ็กกี้จานออกจานลอยเอาไปสักคนเลย
พี่พี่เดี๋ยวหมูหันเนี่ยนะอยู่เจ็ดมันไทยนี่นะ
หยัง
อ่าเดี๋ยวตัวผู้รักทรัพย์เยอะเลย ว่าพญา
แล้วนี่ไอ้สิไปนอนที่นี่กี้ไอ้สิไปหาพ่อสักวัน
ต้องจำได้ว่าเป็นมีกันนะ คุณแม่จะศาสตร์วัน
โอ้ย
ไอ้ชักดาบแล้วกันรุ่นนั้น
ไปนำมาสอนศาสตร์นี่ติติ
กันโดนขนาดนั้นไอ้เรื่องมือไอ้ชักดาบมาแล้ว
ชื่อไว้ถือว่าบ่อยู่ใน บ่อยู่ในกฎหมายแล้ว
ผู้ลังคนแล้วจะย่ำได้เออพวกอะไรเขาเลี้ยงกันหาหนานี้เลย
<laughs> นะครับนี่ก็เก็บสิ่งเก็บของที่บ้านเฮาก็ได้นะครับ มันไหวก็ได้ นะครับ เก็บเวที ครับ ครับ
พี่ครับแม่ที่จังไรมุกเพิ่นได้เข้าไปแล้วแม่ ครับแม่ ครับ แม่แล้วพาเขาไปอาบน้ำรถแม่เราไปงานบวช
เจ้
แม่ว่าอันกลับแล้วตีแม่คือไปเห็นเขามาบ้านมา อะไรบ้านหมู่ผมถามเงินอยู่
ไปอาบน้ำให้นิกิ เอาค่อยไปอันต่อ
ไอ้กาฬกาฬสินธุ์
บ่ได้ไอ้กลับน้ำเล่าไอ้ว่าจะไปเอารถมา
ไปนอนใส่กัน
ช่วงนี้ช่วงนี้ไปน้ำเฮียแล้ว
ฮะ
อาป่าไปนอนนะอาป่า
ไปนอนบ้านแม่เฒ่าเก่า
เต้นมอ
อยู่ไพศาลแม่ไพศาลขอนแก่นแม่ข้างรอ สาราตลาดต้นตาลแม่
มันมอมีรถเอามา
เอาจังซี่พี่ เจ้าฝากหมู่ข่อยซื้อบ่บ่เฮาสิผ่านขอนแก่นพอดีไหมเฮาสิผ่านกลับบ้านเพียง
เอามาเงินมา
เอากลับไปฮอดแต่ก่อนจะบอกราคา
ได้เงินแล้วบ่ครับนางเอก
โลบหนาโลบหนากับว่าลบอยู่บนพวกนี้ อย่าแต่มันบาป
ขอคิวหน่อย
นางเอกสวยสุดา
สีดำนั่นนะสีเขียวเนี่ย
มานบ่ครับนางเอก มานมานบ่ครับ ไม่ยังได้ยังกินนอนครับ
อันนี้
พอดี
แม่อันนี้เขาเรียกอะไรนะแม่
อยากได้แนว
ภาษาอีสานเขาเรียกอะไรนะ
ธิดาเมียพระราม
หาพลัง
บ่ยเลยไทยแล้วเนาะ
เพี้ยเพี้ยเพี้ยผมก็ทายน่ะลูกเพี้ย
เอาไทยทุกคนนั่นล่ะ
เขาจะใส่เจ้าบอกสีด่างมาเสียมาได้ยังไงเนี่ย บอกสีด่างคือบอกแล้ว
เคยได้กินเคยได้กินเมียพระรามแต่ว่า เคยได้กินเมียพระรามแต่ว่า สีดาไหม
พี่ตุ้ยพี่โต้งตากล้องไหม
อืมมันบอกดูดูเนาะเออเขาบอกแปลให้คนแปลว่า
เอา
คนบ่มีผู้แปลให้คนแปล
ไม่ได้เป็นหยังล่ะ
อะไรอาจารย์ คือมารับยาเบาหวานหมดเพื่อต่อเขาแจกคุณหมอลงบ่ไหว
ฮ้อนบ่ครับ ฮ้อนบ่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพอลมหน่อยดีเอาเจาะใส่มัน
แม่น่าบอกเลย
โอ้ยหิไปเนี่ยเถอะ
พี่แม่น่าบอกเลยแอดดี้ทั้งต้นทั้งดอกติดลบ
ติดลบ
เออกูกูกระเทือกเรียบร้อยแล้ว
ติดลบเพื่อนติ
เออ
หากไป
ครับแม่ลูกยอมรับความจริงลูกรับก็แม่นี่ละจ้ะ
เนี่ยบางทีก็อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยว เรียบร้อยเดี๋ยวเขา เรียบร้อยเดี๋ยวเขาขึ้นเล่าว่านว่า
เฮ้ย โอ้
จานที่แม่ก็ฝากความมาอยู่นี่
ถามเขามาจากกี่วะ
ว่าจานร้อยก็ถือคือกันว่านั่น
วางเลย
ว่าจะได
ถือฮักนี่แล้ว
ว่ามาว่ามา
จากเจ็ดนี่แล้ว
อืม
ซุ่มซุ่มซุ่มกับพ่อเดียนี่ไปทาเส้นรถเด้อ
เออ
แต่แล้วนั่งก็จะได้หน่อยอัน
ที่เขาปลาลั่นนี่
เอาจะเป็นปลาสวายติเย้ยเย้ย
เอาคือวางซั่น
จะเป็นปลาสวายติ
ปลาบึกก็ข้าง
ปลาบึกติ
<laughs> บักข้าวว่ามันเอาขนมปัง
วันนี้มันเป็นขนมปังไม่เอา
ว่าบาปแล้วเนาะเห็นว่ากระไร เอามาแม่คือว่าสิฝาก
บอกก็พระเอกฟุกแล้ว
มาวางเออเออเอาจังไหน
พระเอกฟุกทักแชทไปว่า ฉันบอกสีไปแล้วบอกขนาดแล้ว
เต้นเก่าเธอเป็นหยัง
มันหักช่วงต้องการงานยาวดิว่าเดี๋ยวไปซื้อ
อ๋อนางน้ำผู้ใดบัด
ก็ออนพี่ธนุเอาเต้นวง
ตัวนางน้ำสัน
ฮะ
ตัวมันนางน้ำสัน
ฉันบ่ฮู้
อันก็บ่มีเต้นคือกันนั่นล่ะ คือใช้สีดำหมดตัวแท้ไว้ทุกตี
ไปทุกกันมึงเหรอ
นั่น โอ้ยหางตาเป็นพระเอกเลยคือเบิ่งคือเบิ่งด้วยหางตาเช่นนี้
มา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 นั่งผู้ติดลมเลย
เอาตีลบยังอีก
ติดลมเนี่ยรู้เลยติดลมแต่ว่าอะไร
ฮะ
รู้ตรงสารก็รู้นะ
โอ้ยส่งสมกันหัวเห็นมือนี่แหละ
อ่ากางเกงสีส้มเบอร์เบอร์เพิ่งเห็นขึ้นวันนี้
เออหัวก็เห็นมือนี่แหละ
อย่าเด้อผมพกไข่ อย่าเด้อผมพกไข่เลยอย่าเด้อ แถวกระดำเงือดนี่ดอกก็แต่
เออเศร้าเศร้าเศร้า
เออเศร้าเศร้าเศร้า
เวลาเล่นสักสามกี่ละกูดี
ยังไม่ได้กันนะครับ สวัสดีค่ะ ฉันไม่ตายนะคะเธอตายนะคะ
ฉันไม่เกี่ยวนะคะฉันเป็นกลางก็
มาสิเป้าให้ขัดเป็นกลาง
อย่า
เอ้ยตีลุยตีลุยเอาเบียนออกนี้ เออ ไปว่าเป็นไปว่าเป็นตายมามาบอก
โอ้ยละ
เกาหัวนี่ล่ะเกาหัวเออเกาหัว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ใจเย็นๆโอ้ยเบิ่งกันได้พอเอาโอ้ยเนาะ พอดีกะจิกะใจของบ่อยู่กับเนื้อกับตัว
นี่ล่ะคนบ้ามาวงเขาคนละแวง
เออ
คนละแวง
ก็บ่คือเจ้าล่ะเจ้ามันก็บ่มีแนวให้ระแวง
สบาย
เอ้ย
ไปใจไอ้มันพี่บ้าเออไปมือ
แต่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 
โอ้ลอยยายนุ่นบ่เอ้นุ่นเขาลอยเจ้าแม่แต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 ่พะนะ
น่าลาเลยวะ
บ่คือผู้ละคนล่ะมาผู้ใดเขาก็บ่สนก็ห้องโจ
บ่ใจ
ลงงามบ่
เอาเยรุ่นเจ้าคือแทนที่ตู้ข่อย เอานั่งอยู่หันแล้วลุกมาแทนที่ตู้ข่อย
ไอ้เด็กคุณดูโดดโอ้ยเป็นผู้ยาผู้หญิงแจ๊ละผู้ยาผู้หญิงแน่
เอานั่น
เขาสารนั้น
เอาความนี่เอาความนี่มาบอก
ได้
อร่อยเรางามบ่มาดิ
พอนั่งมาได้แล้วไม่ยังปอปอแดนนั่งแทนแล้ว
บ่กันถามเนี่ยเอองามงาม
งามแบบไหนเป็น
งามงามงามตัว
เฮ้ย แล้วลอยเจ้าแม่ยายนุ่น
งามงามงาม
แล้วไปหาต่อยหาสุนเขา
สู้ได้บ่ได้ดิ
เฮ้ย
สู้ได้แต่ของอะดิ
อย่ามาจับค่ะไม่
นั่นนั่นนั่นแล้ว
สู้ได้แต่ของอะดิ
เจ้าของมันเศร้าแล้ว โอ้ยเราใช่มึงอยากเบิ่งหยังเมียมึงอยากเบิ่งหยัง
ดากจะดากจะมากๆปัน
เกินมาแล้วหน้าแดงมาแล้วว่ากันหน้าลาละ
พ่อแม่นฮ้อนแดดไม่น่าแดงเพื่อยาสุด
อ่ะพี่น้องครับคลิปนี้ขออนุญาตเราทำเป็นนะครับ
เออ
คนหนาลาครับพี่น้องเนาะ ท้ายโดนก็นี่แล้วคนเสียหาย
ที่พ่อใจครับเนาะ อันนั้นเสื่อมได้ตามก้นน่ะนะ
โอเคฮะยามมื้อเช้าพี่น้องครับ
มึงยังที่ไม่โยกพากูขึ้นอีกที
จ้างเด้อสามร้อยมา ค่าเก็บของ
อืม
เก็บจะงานแล้ว
ทั้งแหล่ทั้งบ่สดใส
อะไรมาอยู่นี่เป็นหมื่นได้หลายก็ค่าตัวมันนี่นี่
เออ มาหาเป็นนี่เป็นสินอยู่นี่เป็นนี่คน
นะคะไม่ได้เป็นอีกนะคะ
เป็นนี่ข้ายกเตี้ยนยกขวางนี่ละ ไปเฝ้านี้ ยาเห็ดยาเห็ดกูได้ถั่ววะ นี่ศูนย์อยู่
ไปหนาลาอยู่
ไปไหนไอ้เจ้าดำ
ค่อยค่อย เอาพี่น้องถ้าคลิปนี้ก็เสียไปซ้ำนี้นะครับให้พอกันคลิปหน้าทั้งช่องดีพีเจ้าปากฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามโปรพยาในคลิปต่อไปนะครับเออฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ขอบคุณหลายๆครับสาราตัวนี้ อืม
สิบ่มีแนวให้เบิ่งดอกไม่ต้องเบิ่ง
มาเบิ่งกันไหนนี่คนหน้าแหล่ๆเบิ่งอยู่นี่ นั่นเอาขึ้นไปสั้นเอาเออขึ้นไปสั้น กะเรื่องเนาะมึงเนาะ นั่นสั้นมันมาคนมันเป็นนั่นสั้นละ นั่นละบาปกับน้ำไหลมันเดี๋ยวไอตายต้นนั่น เอาพี่น้องไว้พรคลิปหน้าครับนี่บรรยากาศเตล่าครับพี่น้องหลังมาหลังเตล่าครับเก็บทิ้งเก็บของ ที่บ้านคนไหว้เฮากระไรนะครับเอาไว้พรคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ